ชุด สี่คูณสี่ ราคา หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ส่วนในชุดนี้มีอะไรบ้างนะครับ มาดูกับผมเลยนี่นะครับ ในเซตนี้นะครับก็จะประกอบด้วยนะครับมิกเซอร์ของเคปล่านะครับมินิ สี่สิบ นะครับหนึ่งตัว แล้วก็มีปลั๊กติ rack นะครับของ เอ็น บี อี เอ็ม พี อาร์ แปดศูนย์หนึ่ง จี วี อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ อี คิว เป็นของทาดานะครับ ส่วน cross นี่เป็นของ Microtech นะครับ อี คิว เป็น อี คิว นะครับสองชั้น สามสิบเอ็ด band นะครับ ก็เป็น อี คิว สเตอริโอนะครับอ่าส่วน cross นะครับเป็น cross ระบบ สาม ทางนะครับ แต่ในชุดนี้ผมใช้เป็นระบบ สอง ทางนะครับ แล้วก็ขุมพลังนะครับในเซตนี้ผมใช้เป็นของ MyNPE ดี แปดศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ซึ่งเป็น Power Amp สี่ Channel นะครับ มี cross ในตัวนะครับ ส่วนสำหรับในเซตนี้ผมใช้เป็น cross แยกนะครับ ตรงนี้ส่วนด้านหลังผมจะปิดโหมดไว้โหมดเปิดเฉพาะ limiter นะครับ ตรงนี้อ่ากำลังขับเหลือๆนะครับ แปด โอห์ม แปดร้อย วัตต์ แล้วก็ สี่ โอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ส่วน rack นะครับที่ใส่ในชุดนี้ให้เลยก็คือเป็น rack จี ที เอ แปด ยู ลึก ยี่สิบสี่ นิ้วเป็น rack ไม้อย่างดีนะครับ เป็นไม้อัดแท้นะครับ ไม่ใช่ไม้ particle นะครับ ตรงนี้สายสัญญาณเป็นแบรนด์ของ เอ พี เอช นะครับสวยๆอย่างนี้นะครับ เป็นสายสัญญาณดีมีคุณภาพนะครับ ตรงนี้หัวแจ็คก็ยังดีเลยนะครับ ก็ท่านไหนนะครับที่สนจิตสนใจนะครับ เฉพาะชุด rack นี้นะครับ ชุด rack นี้นะครับราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่วนในเซ็ต หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ก็คือจะเป็นตู้ลำโพง บี วี นะครับขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ตรงนี้ขอบเหล็กตะแกรงฉีกนะครับ ดอกที่ใส่ข้างในเป็นดอกโค้งลอยยังดี ที ดี สิบแปด ของทาดานะครับ ส่วนตัวเสียงกลางนะครับ เป็นตู้แขวนนะครับ แหลมหัวจรวดนะครับ เสียงกลางดอก สิบสอง นิ้วของ เอ็น บี อี มี network ให้ด้วย ด้านข้างมีหูจับเหล็กข้างหลังเขตหลบฝนนะครับ ชุดสลักลูกปืนเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ ชุด หกหมื่นแปดพัน ขอบอกว่าน้ำเสียง อลังการมากนะครับ ไปฟังน้ำเสียงกันนะครับ ว่าเซตนี้น้ำเสียงจะเป็นยังไง ไปฟังกันครับผม
Yeah. เย้ เย้ โสดไหมผู้ชายนางหรือเมียอยู่บ้านไอ้บ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพลอบ่เอาเด้อบาปกรรมสิน้องใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรมคนสิเว้านินทา
เป็นยังไงครับผมสนจิตสนใจนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่ร้านฮิปโปออดิโอเอาเลทสาขาเมืองไทยร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมขอบคุณครับ